สนับสนุนโดยโปรนพ Academy สนับสนุนโดย Artofgolf Design Your Game
Men's Trick นะฮะสนับสนุนโดย Pronop Academy นะฮะและช่วงนี้ครับพี่นพมี trick อะไรดีๆ น่าสนใจมานำเสนอท่านผู้ชมครับ
ครับก็วันนี้เป็นเรื่องของการใช้แขนแล้วก็ข้อมือตอนเข้าปะทะลูกหรือว่าที่เราเรียกว่าการ
อืม
Impact แล้วก็ Release แล้วกัน
ครับ
นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยผมว่ายังมีความสับสนนะเรื่องพวกนี้ดีกว่านะครับว่าควรจะต้องเข้า
อือฮึ
Impact แบบไหนนะแล้วมือจะเราต้องหักต้อง งุ้มยังไงหรือเปล่า
อ่า
แล้วสุดท้ายตอนเราส่งแขนเนี่ยมันจะต้องส่งยังไง
ครับ
นะครับเรียกว่าเป็น moment of truth เลยคือตอน Impact แล้วก็ Release เนี่ยมันจะต้องแขนต้องทำหน้าที่ยังไง
อือฮึ ครับ
นะครับต้องคิดอย่างนี้ก่อนว่าเวลาที่เราตีเหล็กกันนะหน้าไม้เวลาเข้าไปทาลูกเนี่ยต้องเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นการกดลงไป
อือฮึ อือฮึ
นะครับองศาหน้าไม้ต้องมีการดีล็อกแล้วก็กดลงไป
ครับ
นะครับแต่ว่าในระหว่างที่เราคิดอย่างนี้ว่าเราไม่สามารถที่จะมาบังคับให้หน้าไม้เนี่ยเข้ามาแล้วมาหยุดที่ตรงนี้ในตำแหน่งที่ต้องการ
ครับ
ต้องคิดว่า Impact เนี่ยมันเป็นเหมือน movement ช่วงหนึ่งแล้วกัน
อือฮึ
นะเราจะไม่คิดว่า Impact เนี่ยเป็นแค่จุดจุดเดียว แต่ต้องคิดว่า
ครับ
Impact จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงช่วงหนึ่งที่เราจะต้อง control ในช่วงนี้ให้ถูก
อือฮึ
ถ้าเราสามารถ control ช่วงตรงนี้ให้ถูกเนี่ยนั่น Impact ก็จะถูกเอง
ครับ
ถูกไหมเพราะว่า Golf Swing มันเร็วมากนะครับการที่เราคิดเป็นช่วงเนี่ยน่าจะง่ายกว่าการที่เราคิดเป็นจุดจุดเดียว
ถูกต้องครับ
ดังนั้นเรามาดูกันว่าณจุดที่ผมบอกตรงนี้นะครับช่วงการ
อือฮึ
release คือตอนระหว่างที่มือเนี่ยลงมาประมาณ ต้นขาขวา
อ่า
จนถึงผ่านขาซ้ายออกไปช่วงนี้แหละนะครับมือต้องทำหน้าที่ยังไงนะครับอ่ะ
ครับ อืมครับผม
เรามาดูเรื่องของข้อมือ 3 มุมก่อนละกัน
ครับ
นะครับมุมแรกนะครับก็คือมุมของการหักขึ้นแล้วก็หักลงนะครับเรียกว่า extension แล้วก็ flexion นะครับ
extension
extension คือหักขึ้น flexion คือหักลง
หักขึ้น flexion หักลงครับ
นะครับมุมที่2นะครับก็คือการ hinge up แล้วก็ hinge down
อืม
ขึ้นนี่คือ hinge up หรือว่าภาษากอล์ฟเรียกว่า deviation ถ้าหักลงเรียก ulnar deviation นะครับแต่ว่าเราจำง่ายๆ hinge up hinge down นะครับอันสุดท้ายอันที่
อืม
3 ก็คือ rotation ซึ่ง rotation ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะถ้าสังเกตดูนะมันคือการทำงานของแขนทั้งชิ้นเลย
ครับ
เราจะไม่สามารถหมุนได้หมุนข้อมือได้ถ้าเราล็อกแขนไว้
อ่าถูกต้อง
สังเกตดูนะครับ นี่คือร่างกายของเรานะครับมือซ้ายเนี่ย
เราต้อง rotate แขนด้วยต้องหมุนอืม
rotate ออกไปใช่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเรียกว่า supinate นะครับ supination pronation นะครับ supination คือตอนที่เรา release นั่นเอง
อือฮึ
นะครับสามมุมนี้ต้องเข้าใจนะครับดังนั้นในช่วงที่เราลงมา
อือฮึ
down swing ลงมาถึงจุด ที่มือซ้ายเนี่ยอยู่ที่ขาขวาณจุดนี้นะครับ
ครับ
หลังมือซ้ายเราเนี่ยยังต้องมีการ flexion หรือว่าโก่งอยู่
อือฮึ
นะครับส่วนแขนซ้ายนะครับหน้าแขนซ้ายเนี่ยยังชี้ไปข้างหน้า
ครับ
นะครับแล้วก็ข้อมือเนี่ยนะครับมีการ hinge down เล็กน้อย
อือฮึ
นะครับ hinge down เล็กน้อย
กดลงเล็กน้อย
เล็กน้อยแล้วสามจุดนี้คุณต้องมาตรงนี้ให้ถูกก่อน ถ้าสมมติเช็ควงลงมาแล้วปรากฏว่าหลังมือซ้ายพับอย่างนี้เลย
ไม่ได้แล้ว
extension แบบนี้ลงมาไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าการ
ครับ
release มันจะทำไม่ได้
อือฮึ
นะครับถ้าหลังมือซ้ายพับขึ้นหน้าไม้จะเปิด
ครับ
ถ้ากดลงหน้าไม้จะปิดใช่ดังนั้นเวลาเข้ามาตรงนี้เนี่ยหน้าไม้ต้องเริ่มปิดเล็กน้อยละนะครับดังนั้นเราจะต้องเห็นหลังมือซ้ายที่โก่งขึ้นนะครับ
เราจะปิด อือฮึ
จากตรงนี้นะครับไปที่ follow through ณจุดนี้นะครับ ผมบอกอย่างนี้แล้วกันจุดนี้เราเข้าใจแล้วว่ามือซ้ายต้องทำหน้าที่ยังไง
อ่า
อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่เรา release ไปแล้วตรงด้านซ้ายนี้นะครับ
ครับ
ลงมาตรง hinge down แล้วก็ตรงนี้ยัง
อือฮึ
hinge down เหมือนกันแต่ว่าน้อยลงเล็กน้อยนะครับดังนั้นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมาก
อือฮึ
ๆ เลยเนี่ย จะไม่ใช่เป็น hinge up hinge down แต่จะเป็น ตัวการ rotation
คือการหมุน
การหมุนบวกกับข้อมือ
ครับ
ที่เราเห็นว่าตรงนี้มันโก่งอยู่ แต่พอ impact ไปปุ๊บเนี่ยครับณตำแหน่งนี้หลังมือซ้ายของเราเนี่ยจะมีการหักขึ้นแล้วนะครับ
อือฮึ อ่า
ดังนั้นณจุดนี้นะครับเราจะต้องมีการหมุนของแขนซ้ายเนี่ย forearm เนี่ยที่ค่อนข้างมากเลย
ครับ อือฮึ
นะครับหลายคนพยายามที่จะไม่กล้าหมุน เพราะคิดว่าถ้าหมุนไปปุ๊บเนี่ยจะเกิด chicken wing แต่เป็นความเข้าใจที่ผิดจริงๆแล้วนะครับ
อือฮึ
ถ้าเราไปดูในวงสวิงของโปรเนี่ยหรือว่าดูกราฟที่เขาตีออกมาเนี่ยแขนซ้ายเนี่ยมีการหมุนที่เร็วมากๆกว่านักกอล์ฟสมัครเล่นตรงนี้เป็นจุดที่นักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็ไม่กล้าที่จะหมุนนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าเราต้องการที่จะเข้า
อืม
position ตอน follow through เนี่ยให้ได้ท่านี้จากตำแหน่งนี้นะ
ครับ
เราจะต้องมีการหมุนของแขนซ้าย หรือว่ามีการ supinate เนี่ยที่ค่อนข้างเร็วนะครับตัว rotation ตรงนี้ของ forearm เนี่ยเยอะมาก
ครับ
ถ้าเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกล้าเพราะว่ากลัวว่าจะ chicken wing นะครับ
อ่าถูกต้อง
ดังนั้น วิธีการฝึกเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับให้ฝึกที่แขนซ้ายแขนเดียว ถ้าคุณเป็นนักกอล์ฟถนัดขวานะ ให้ฝึกโดยการให้จับไม้นะครับอยู่ข้างๆตัวแบบนี้นะครับก้านเอียง
อือฮึ
มาหน้าตัวนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ให้ลองหักข้อมือขึ้นนะไปข้างหลังลักษณะแบบนี้ จากนั้นที่จุดนี้นะครับให้ลองทำการ
ครับ
follow through แล้วก็ release ด้วยแขนซ้ายแขนเดียว นะครับ ให้มาจบที่ท่านี้
อืมให้จบที่ท่านี้
ให้จบที่ท่านี้ ท่านี้นะครับก็คือท่าที่เราต้องการ มือซ้าย
ให้อยู่ตรงเออ
มาอยู่ตรงนี้ให้ได้นะแต่ว่าการใช้มือซ้ายมือเดียวเนี่ยจะได้ feel มากกว่ามือขวา เพราะว่าถ้าเราใช้มือขวาเข้ามาตีเนี่ยบางทีมันมีมุมของการงัดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับดังนั้น
อืมคนถนัดขวาก็จะใช้มือขวาในการช่วย
ใช่นะครับซึ่งบางทีมันช่วยไม่ถูก
อือฮึ ครับ
นะครับการใช้มือซ้ายมือเดียวเนี่ยจะช่วยให้เราได้ feel ของการ release ที่มันถูกต้องซึ่งท่าที่ถูกต้องนะต้องไม่ใช่ทำแล้ว
ถูกต้องอืม
แขนสูงแบบนี้เห็นไหมแขนซ้ายเองศอกซ้ายเองเนี่ยต้องอยู่ใกล้ๆตัว
ครับ
นะครับแต่ว่ามีการหมุนไปแล้ว แล้วก็ก้านไม้เนี่ยขนานพื้น
อือฮ
ณจุดึนี้นี่เองนะครับเพราะว่านี่เรากำลังฝึกจุด ช่วงของ Impact คือตั้งแต่ก้านไม้ขนานพื้นด้านขวา ไปก้านไม้ขนานพื้นด้านซ้ายนะครับลองทำดูว่าเราสามารถที่จะ
ครับ
control แขนซ้ายให้เปิดออกแบบนี้ได้หรือเปล่า
อือฮึ
นะครับจุดแรกที่เราต้องดูก็คือจุดที่มือซ้ายเนี่ยลงมาที่หน้าขาขวาก้านไม้ขนานพื้นจุดนี้นะครับหลังมือซ้ายจะมีการโก่งเล็กน้อยหรือว่า flexion เล็กน้อย forearm นะครับแขนซ้ายเนี่ยจะชี้ไปข้างหน้านะครับแล้วก็ข้อมือซ้ายเนี่ยมีการหักลงเล็กน้อยนี่คือจุดแรก นะครับจุดต่อมาที่เราต้องดูก็คือจุดที่เรา follow through ไปแล้วนะครับก้านไม้ขนานพื้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มือซ้ายเนี่ยเลยขาซ้ายไปเล็กน้อยหรือว่าอยู่หน้าขาซ้ายนั่นเองแล้วจุดนี้จะเห็นว่า forearm เนี่ยมีการหมุนที่เยอะเลยนะครับหลังมือซ้ายจะมีการหักมากขึ้นหรือว่ามี extension ตรงนี้ส่วนข้อมือซ้ายที่หักลงตอนแรกเนี่ยก็หักลงมากขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับแล้วก็กำลังจะเริ่มกลับมาหักขึ้นอีกครั้งหนึ่งดังนั้นส่วนที่มันเปลี่ยนแปลงมากๆเลย2จุดก็คือการหมุนของแขนซ้าย กับการ พับของข้อมือซ้ายที่จากโก่งนะครับเป็นพับขึ้นนะวิธีการฝึกง่ายๆเลยก็คือว่าให้จับมือซ้ายมือเดียว เอาก้านไม้เอียงมาข้างหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็ลองหักข้อมือขึ้นนะฮะประมาณครึ่งวงแล้วก็ให้ลอง release โดยที่ให้มาจบในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับถ้าทำถูกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแขนซ้ายเนี่ย มีการ rotate มีการหมุนเนี่ยเยอะเลยนะครับให้ฝึกแล้วก็หยุดที่ตำแหน่งตอน ก้านไม้ขนานพื้นด้านซ้ายแบบนี้นะครับทำแรกๆเนี่ยจะเมื่อยมากเพราะว่ามันมีการ control ของแขนซ้าย forearm ซ้ายเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่เริ่มถ้าเกิดว่าทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วลองเอามือขวามาประกบเนี่ย จะเริ่มได้ feel ของการ release นะครับทำแค่นี้พอ นะครับ
ผมว่าวันนี้นะท่านผู้ชมน่าจะได้ trick ดีๆนะครับเกี่ยวกับการ release นะฮะว่า
ครับ
release ที่ถูกต้องเนี่ยควรทำยังไง แล้วก็ที่สำคัญนะยังไงเนี่ยการ release ที่ถูกเนี่ยยังไงต้องฝึกฝนเนาะ
ใช่ครับถูกต้อง
นะครับผมวันนี้แล้วพี่นพเนี่ยก็มี trick ดีๆแล้วนะครับผมว่าจะฝึกฝนยังไงเพื่อให้คุณเนี่ย release ได้ถูกต้อง
ครับ
นะฮะช่วงหน้านะฮะ Menstory มีอะไรน่าสนใจติดตามชมช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยโปรนพ Academy สนับสนุนโดย Artofgolf Design Your Game